องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะปรางเตรียมจัด เดินวิ่งการกุศล วิ่งด้วยใจมอบให้ผู้ด้อยโอกาส นายมนตรี ปรีดา นายอำเภอแก่งคอยเป็นประธานแถลงข่าวเดินวิ่งการกุศลวิ่งด้วยใจมอบให้ผู้ด้อยโอกาส มีนายอุทิศแก้วประดับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะปราง พร้อมด้วยนางประภาศิริ จึงพัฒนกิจ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะปราง พันตำรวจเอกปกรณ์นามศรีผู้กำกับสภ.แก่งคอย นายชัยมงคล คำพิลานนท์สาธารณสุขอำเภอแก่งคอย และนายณรงค์ศักดิ์ กันภัยหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปอุทยานแห่งชาติ เจ็ดคตโป่งก้อนเส้า ร่วมกันแถลงข่าวจัดเดินวิ่งการกุศล มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ประชาชน ในพื้นที่ร่วมให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ วัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการในพื้นที่ ตามนโยบายของจังหวัดสระบุรี โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต คนสระบุรีไม่ทิ้งกัน ซึ่งในโอกาสนี้องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะปรางได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนบริจาคเงินช่วยเหลือสังคมกลุ่มเปราะบาง และในการจัดงานเดินวิ่งเพื่อการกุศลครั้งนี้ นักเดินนักวิ่งทุกท่านสามารถติดต่อคุณโจ 085-168-8128 คุณแว่น 081-292-8886 ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล ท่ามะปราง
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ สื่อนักข่าวทุกช่องนะครับที่ให้การสนับสนุน ที่เราจัดโครงการวิ่งตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อ ดูแลผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ติดเตียง โดยที่เราเล็งเห็นความสำคัญของผู้พิการผู้ติดเตียงเนี่ย เราจะไปรอทางรัฐบาลทางรัฐบาลท่านก็ยุ่งมากอันไหนช่วยกันได้เราก็ช่วยกันไปเราก็เลยได้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ร่วมกัน ทุกหมู่คณะ ทุกภาคส่วน ก็จัดครั้งแรกคิดว่าคงไม่ผิดหวังและครั้งต่อๆไป เราจะขอเชิญชวนนะฮะให้มาร่วมกันวิ่งเยอะๆ เพื่อเราจะได้เป็นฝันและกำลังใจให้กับผู้พิการผู้ติดเตียงครับ ที่นี่นะฮะตอนนี้ก็เริ่มเป็นปลายฝนต้นหนาว พอปลายฝนต้นหนาวปั๊บเนี่ย ฝนก็จะเริ่มซาลงหยุด อากาศเย็นอากาศหนาวก็จะมาแทรกขึ้น พอตี 3ตี 4เนี่ยหมอกจะเต็มไปหมดเลยครับ 6-7 โมงเช้านี่ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ เส้นทางวิ่งก็มันโอบล้อมด้วยภูเขา มีโอโซนที่ดีเหมาะสำหรับการฟอกปอดนะครับ นานๆครั้งเราก็มาร่วมมือแล้วมาร่วมที่นี่นะมาช่วยกัน ขอเชิญชวนมาช่วยกันด้วยครับ